สวัสดีครับ ผมกิจจวัฒน์ไทยแลนด์วิดีโอชุดนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับ การนำเอา attribute นะฮะก็คือคุณสมบัติของ tag เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อย่างเช่น text แล้วก็ type ประเภทอะไรนะครับ มาเล่นกับ CSS นะครับ CSS สามารถที่จะดึง attribute ของ tag เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยออกมาใช้งานได้ได้หลายรูปแบบนะครับวิดีโอชุดนี้จะเป็นเกี่ยวกับ attribute ของ เอช ที เอ็ม แอล ตัวตัวหนึ่งนะฮะผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ผมนะครับจะเอา input นะครับ input ใช้เป็นอ่า button button นะครับ แล้วก็ผมก็ให้ value เป็นโอเคนะครับโอเค เป็น button ดีกว่า button เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ต้องทำการเขียน CSS นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ input ครับ input ตามด้วยเครื่องหมายอ่าเขาเรียกว่าอะไร bracket หรือเปล่าฮะที่เป็นก้ามปูเนี่ยหรือเปล่านะฮะเปิดกับปิดนะครับ หลัง input ซึ่ง input เนี่ยเป็น text ตัวนี้นะฮะ เป็น tag ตัวนี้ ก็ทำการเอา attribute มาเล่นนะครับ ก็คือเอาเอา type มาเล่นนะฮะ type type นะครับ type เท่ากับนะครับ type เท่ากับอย่างตัวนี้เลยนะฮะ ยกมาก็ได้ copy มานะฮะ type เท่ากับอย่างนี้นะครับ เท่ากับ button ให้ทำอะไรนะครับเปิดกาเปิดปิดกาปิด ผมให้เป็นอ่า padding แล้วกันนะฮะ ยี่สิบ px นะครับ ยี่สิบ px ทดสอบนะครับ ทดสอบ preview อ่า เห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้มัน padding ออกมา คือมันขยายจากข้างบนข้างล่างซ้ายขวาตรงนี้นะฮะ ซึ่งคำสั่ง padding เนี่ยเราจะเรียนในบทต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมให้ตัวอย่างก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเป็น text ธรรมดานะครับ text ธรรมดา ผมลองนะครับ เป็น เป็นแบบธรรมดาผมให้ เป็น อ่า เป็นใช้แบบ summit แล้วกันนะ summit summit ซึ่งตอนนี้ค่าของ CSS ตัวนี้มันเป็น type แบบ bottom นะครับ แต่ตัวนี้เป็น type summit นะครับ เห็นไหมฮะนี่คือความแตกต่างนะครับ คือการเอาอ่า attribute ของ tag เอช ที เอ็ม แอล มาเล่นนะครับ tag เอช ที เอ็ม แอล มาเล่น อืม ผมจะให้มันเป็นทั้งสองอันนะให้มันแสดงผลอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ก็นึกถึงบทของ group group selector นะครับ ก็คือเราก็ต้องทำการ copy ตัวนี้หนึ่งตัวนะหนึ่งตัว แล้วก็ใส่ comma แล้วก็วาง ตรงนี้เปลี่ยนเป็น summit นะครับ เปลี่ยนเป็น summit ดูลักษณะการเขียนนะฮะ ลักษณะการเขียน รีวิวอ่าเห็นไหมนี่คือลักษณะง่ายๆนะครับในการเอา attribute มาเล่นนะครับ attribute เล่นอ่าผมจะลองทดสอบอีกอันหนึ่งนะครับ ผมจะเอา เอาเอา input อะไรมาเล่นดิเอา input เป็นประเภท text นะ text แล้วก็ value ไปเป็นค่าว่างไว้ก่อนนะฮะ ผมจะเอา type text มาเล่นนะครับ type text มาเล่น ผมก็พิมพ์ input นะครับ input ชื่อชื่อ เอช ที เอ็ม แอล นะฮะ text เอช ที เอ็ม แอล ตามด้วยอ่า value ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วตามด้วยเครื่องหมายนี้ฮะยกกำลังนะครับ ยกกำลังเท่ากับ ตึงๆนะครับเท่ากับ แล้วก็ใส่ข้างในเป็น value อะไรดีสมมุติผมขึ้นต้นด้วย value อ่าหนึ่งอย่างเงี้ยหนึ่งผมลอง preview ดูก่อนนะครับลอง preview ก่อน จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น text ว่างเปล่าอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าผมใส่หนึ่งตรงเนี้ย แล้วผมเพิ่ม C S นะครับ เพิ่ม C S เป็น background color นะครับ background color เท่ากับ red เท่ากับ red นะครับ สิ่งที่ได้นะก็คือ value ที่เท่าเท่ากับหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็น มันก็จะเป็น background red นะฮะ ลองดู อ่า เห็นไหมฮะ ผมลอง copy มา copy แต่ว่า value ตรงเนี้ยเป็นสองนะครับ value นี้เป็นสองแต่ type เนี่ยเหมือนกันเลย type text เหมือนกันนะครับ type text เหมือนกัน แต่ value นี้เป็นสองผมลอง preview ดูก่อน เห็นไหมความแตกต่าง เห็นไหมความแตกต่างนะครับ ก็คือ ถ้าเราถ้าเรามีเจอเครื่องหมายอย่างเงี้ยนะฮะคือคำขึ้นต้นนะครับคำขึ้นต้นของค่าคุณสมบัติเนี่ย ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดง อืม ต่อมา ต่อมาผมจะลองแบบใช้คำสั่งดอลลาร์นะครับคำสั่งดอลลาร์เป็น input เหมือนกันนะครับ value value อ่า dollar sign ดอลลาร์ด้วยตั้งแต่ดอลลาร์นะเท่ากับ dot อะไรดี mov dot dot หนังนะฮะนามสกุลหนัง background สี สีเหลืองนะครับ background สีเหลือง ผมจะลองทดสอบอีกนะทดสอบโดยใช้ตัวเดิมนะครับตัวเดิม ผมจะลองเขียนอืม testing dot mov นะลองดูว่าได้หรือเปล่านะฮะ อ่า เห็นไหมเห็นไหมคือ dot ข้างหลังที่เป็นเป็น dot mov เนี่ยภายในเนี้ยมันจะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าผมไม่ใช่ dot mov ล่ะนะจะเป็น dot อ่า test dot อะไรดี fle fle นะครับ มันจะเป็นสีอะไรเอ่ย อ่าฮะ ไม่มีสีนะไม่มีสี ก็คือคำสั่งที่มันต่อด้วยต่อด้วยคุณสมบัติเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องหมายยกกำลังนะครับ ข้างหน้าเป็นอะไร ข้างหน้าเป็นอะไร ก็ให้เป็น ให้ถ้าข้างหน้านะครับเป็นหมายเลขหนึ่งอย่างเช่นตรงนี้นะฮะให้แสดงสีสีแดง background สีแดง แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายดอลลาร์อย่างเงี้ยดอลลาร์นี่ครับก็คือข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ถ้าข้างหลังมันเท่ากับคำเนี้ยนะครับ เท่ากับ mov เนี่ยให้แสดงเป็น background yellow นะครับ นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะฮะในการนำ attribute ของ tag เอช ที เอ็ม แอล มาใช้งานครับ